หลวงพ่อยังพูดได้ไม่เยอะนะ พูดแล้วเจ็บคอ เสียงก็ไม่ค่อยมี เวลา ฟังธรรมนะอย่าฟังเฉยๆฟังแล้วต้องเอาไปทำ ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติจริงๆไม่มีทางเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอก หลวงพ่อไม่ละบอกธรรมะนะบอกเปิดเผยตรงไปตรงมา ไม่ใช่ต้องตีความอะไรทั้งสิ้นเลย แค่ลงมือปฏิบัติให้พอเท่านั้น จิตเราตั้งมั่นขึ้นมาได้ก็จะเริ่มเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอก คนในโลกไม่มีคนที่จิตตั้งมั่นเท่าไหร่หรอก ยุคนี้เยอะนะว่าเรียน กันเยอะ แต่ก่อนมุ่งไปที่สมาธิเฉยๆทำสมาธิแล้วก็นั่งสงบสงบเคลิ้มเคลิ้มไป เวลา ตายไปด้วยจิตอย่างนั้นก็ไปดีไปสุคติได้ แต่ไปทำสมาธิแล้วจิตเคลิ้ม สบายอยู่ข้างใน เหมือนกับคนอยู่ในห้องปลอดเชื้ออย่างเดียว พอออกจากสมาธิมา กิเลสมันตีกลับ อารมณ์จะรุนแรงกว่าคนปกติซะด้วยซ้ำไป ถ้าทำสมาธิผิดนะ สมาธิไม่ได้ทำให้มันเคลิ้มเคลิ้ม ก็ไม่ได้ทำด้วยความเคร่งเครียด แต่ทำไปด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวธรรมดาธรรมดานี่แหละ เว้นแต่ว่าเราชำนาญจริงนะกำหนดปุ๊บมันก็ถึงเลยเข้าสมาธิได้เลย แต่ถ้าเรา ไม่ชำนาญ ใช้ใจปกตินะรู้ เรารู้ลมหายใจรู้อะไรเงี้ย รู้ไปสบายๆรู้ด้วยใจปกติ ทีแรกมันอาจจะฟุ้งบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องตกใจฟุ้งก็ช่างมัน นะเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆถ้าเราทำด้วยใจที่ไม่ดิ้นรนแสวงหาความสุขแป๊บเดียวก็สงบแล้ว จิตเราเป็นของบังคับไม่ได้จะไปบังคับให้มันสงบเนี่ยมันไม่สงบหรอก ใช้ใจปกติใช้ใจธรรมดานี่แหละ อยู่กับกรรมฐานของเราไปไม่ได้อยู่ด้วยความอยากสงบอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้นะ ค่อยๆฝึกอย่างนี้นะค่อยๆฝึกไป พอจิตเราสงบแบบรู้เนื้อรู้ตัวอย่างเงี้ย แล้วต่อไป เวลาจิตมันแส่สาย ออกไปจากฐานของความสงบ เราจะเห็นชัด ถ้าจิตเราก็ร่อนเร่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างคนทั่วไปจิตมันร่อนเร่ตลอด ร่อนเร่ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทางใจก็คือไหลไปในโลกของความคิด อย่างเงี้ยไม่สามารถดูสภาวะความปรุงแต่งได้นะ จิตมันไม่ได้ตั้งมั่นมันไหลไปไหลมา ดูไม่รู้เรื่อง ดูแล้วยังไงก็เข้ามาไม่ถึงจิต ต้องพยายามฝึกนะทำกรรมฐานอันหนึ่ง ต้องทำนะอยากจะได้ไปดี ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง ไม่ต้องหวังที่สงบทำไปด้วยจิตปกตินี่แหละ นะไม่นานจิตมันก็สงบลงมา พอจิตมันสงบแล้ว ต่อไปจิตไหลไปคิด เราจะเห็นชัดเลย เคลื่อนออกไปคิดเราจะรู้ทัน พอจิตเคลื่อนออกไปคิดเนี่ย จิตที่หลงไปคิดเป็นจิตฟุ้งซ่านนะเป็นจิตที่มีกิเลส ทันทีที่เรามีสติรู้ จิตที่มีกิเลสจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดขึ้นแทนที่อัตโนมัติ งั้นจิตตั้งมั่นก็เป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาไม่ได้นะจิตนะเป็นอนัตตาทำอะไรไม่ได้หรอก แต่มันฝึกได้ วิธีฝึกให้จิตตั้งมั่นนะแล้วก็ทำใจสบายๆอยู่กับกรรมฐานของเราไป นะ สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างมันอยู่กับกรรมฐานไป จนใจเรา เชื่องนะ เชื่องคล้ายๆหมดความดิ้นรนแล้ว แล้วต่อมาพอจิตมัน ไหลไปคิดเนี่ยเราจะเห็น หลุดออกจากฐานแล้วไปเห็น หรือบางทีก็ถลำลงไปเพ่งไปจ้องอารมณ์กรรมฐาน แต่ส่วนใหญ่เวลาจิตมันตั้งมั่นอย่างเงี้ยสิ่งที่มันจะพลาดนะก็คือ จิตมันแส่สาย เราไม่เห็นว่ามันกำลังแส่สายแสวงหาว่าจะดูอะไรดี นะ งั้นถ้าจิตเราเข้าฐานจิตเราตั้งมั่นได้แล้ว จิตมันแส่สายให้รู้ว่าแส่สายไม่ต้องพยายามทำให้มันนิ่ง ส่วนใหญ่พอจิตมันสายเนี่ยแป๊บเดียวหลงไปที่อื่นไม่ก็สายสายแล้วก็พยายามบังคับให้นิ่งตรงนั้นไม่ถูกนะ เวลาเราทำสมาธินะจิตเราสงบไปแล้วแล้วจิตเราเกิดส่ายขึ้นมาให้รู้ทัน มันแสวงหามันอยากจะดูอะไรสักอย่าง อยากจะยึดอยากจะเกาะอะไรสักอย่างให้รู้ไว้ จิตของเรามันยังไม่มีความเข้มแข็ง มันไม่กล้าหาญที่จะอยู่ด้วยตัวของตัวเอง มันเหมือนเด็กเล็กๆต้องคอยเกาะพ่อเกาะแม่ นี่พอจิตเราตั้งมั่นว่างจิตเราว่างๆขึ้นมานะไม่ได้ฟุ้งซ่านอะไรสงบว่างๆมันรู้สึกว่าน่ากลัวมันรู้สึกอยู่ไม่ได้ ต้องหาอะไรเกาะสักอย่างหนึ่ง แม้จิตมันยังอ่อนแอ ถ้าจิตมันแส่สายจะไปหาอารมณ์ที่อยากเกาะนะที่จะเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัย ให้รู้ทัน จิตก็จะหยุดการแส่สายแล้วก็ตั้งมั่นขึ้นมาอีก นะ เนี่ยวิธีฝึกจิตให้ตั้งมั่นนะตัวนี้สำคัญนะ จิตไม่ตั้งมั่นภาวนาวิปัสสนาไม่ได้ นะ จิตสงบได้แต่สมถะ ถ้ามีจิตตั้งมั่นถึงจะทำวิปัสสนาได้ รู้เรื่องไหมเนี่ย รู้เรื่องก็ต้องไปทำดูนะ เบื้องต้น นะศีลห้านะต้องรักษาเป็นประจำอยู่แล้วนะ ไม่ต้องพูดถึงเลยต้องมี ศีลไม่มีสมาธิก็ล้มเหลวแล้ว กลายเป็นสมาธิสนองกิเลสเป็นมิจฉาสมาธิแน่นอนนะ งั้นรักษาศีลห้าข้อไว้ก่อน แล้วถึงเวลานะตั้งใจไว้เลยทุกวันต้องทำในรูปแบบ ได้สัก3 ชั่วโมงดีมาก ที่จริงครูบาอาจารย์ทำกันมากกว่านั้น เราเป็นฆราวาสทำมาหากินด้วยวันวันเหนื่อย เลิกงานแล้วแทนที่จะไปเที่ยวสวนเสเฮฮาก็กลับบ้าน มาภาวนาอาบน้ำกินข้าวอะไรให้สบายใจ พักผ่อนนิดหน่อย ก็มาไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์นะเป็นการเตรียมจิตของเราให้สงบง่าย เวลาเราสวดมนต์นะนึกถึงพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็ลงมือทำในรูปแบบ อย่างหลวงพ่อก็ใช้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เวลาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหัดใหม่ๆมันจะรู้ลมไหลลงไปที่ท้อง ไหลขึ้นไหลลง มาฝึกไปเรื่อยๆมันชำนาญขึ้นแล้วมันจะมาหยุดอยู่ตรงนี้อยู่ที่ปลายจมูก ลมมันมาหยุดอยู่ตรงเนี้ย มันเริ่มสงบแล้ว เราก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องอยากสงบ ถ้าจิตมันฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่านเฉยๆแล้วกลับมาอยู่กับ ลมหายใจอยู่กับกรรมฐานของเรา พอจิตมันสงบดีแล้วเนี่ยอย่าไปบังคับอย่าไปควบคุมมันไว้ นะ ถ้ามันจะคิดนึกปรุงแต่งจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งห้ามมันไม่ได้ไม่ต้องไปห้ามมัน แต่พอจิตเราสงบแล้วเนี่ย พอจิตมันคิดนึกปรุงแต่งมันจะไหลไปในโลกของความคิดนะเราจะเห็น ตรงที่เราเห็นมันจิตมันไหลไปเนี่ยจิตที่ไหลจะดับนะจิตที่รู้จะเกิดขึ้น ตอนแรกจิตสงบนะหายใจไปแล้วจิตสงบสบายนิ่งอยู่ ตรงนี้เป็นสมถะนะสงบเฉยๆแล้วต่อมาพอจิตมันทำงานนะไหลไปคิดเนี่ย เรามองเห็น จิตที่ไหลไปคิดจะดับจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นมันจะไม่เหมือนจิตตะกี้ละ ไม่เหมือนจิตที่สงบเฉยๆละ นะ หรือเราอยู่กับความสงบเนี่ยแล้วจิตมันเกิดเคลื่อนออกไป แล้วมันก็จะส่ายส่ายนะอยู่ข้างใน อยากจะหาที่เกาะเนี่ยให้รู้ทัน นะรู้ทันแล้วก็โยนมันทิ้งไปไม่ต้องไปสนใจมันนะก็กลับมาอยู่กับกรรมฐานของเราต่ออะไรอย่างนี้ ฝึกไปเรื่อยๆต่อไปไม่ว่าจิตมันจะทำงานไปทางไหนเราจะรู้ จิตจะเคลื่อน ไปทางตาเราก็จะรู้เคลื่อนไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็รู้ อย่างเรานั่งสมาธิอยู่นะใจสงบว่างๆสบายๆอยู่เนี่ย มีเสียงอะไรแปลกๆเข้ามา จิตมันวิ่งไปทางหูไปฟังเสียง เราก็รู้ทันว่าตอนนี้หลงไปฟังเสียงละนะ จิตที่หลงไปฟังเสียงก็จะดับจิตผู้รู้ก็จะเกิด เพราะฉะนั้นจิตผู้รู้เนี่ย มันเกิดจากการที่เรามีสติรู้ทันจิตผู้หลง แต่ถ้าจิตของเราหลงอยู่แล้วมันจะไม่รู้เลยนะ งั้นเราต้องมาฝึก จนเราได้จิตผู้รู้ นะ วิธีที่จะฝึกให้ได้จิตผู้รู้ก็บอกอย่างทุกตั้งแต่แรกมาแล้วนะ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง นะ อย่าบังคับจิตให้สงบ อยู่กรรมฐานนั้นจิตสงบก็รู้ฟุ้งซ่านก็รู้ช่างมันไม่วุ่นวายกับมัน นะ ในที่สุดจิตมันก็รวมลงมาพอจิตมันสงบแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ต่อไปถ้ามันเคลื่อนนะเราจะเห็นชัดเลย เห็นว่ามันเคลื่อนไปแล้ว ถ้าเรานั่งกรรมฐานอยู่ในบ้านไม่ยุ่งกับใครนะ ส่วนใหญ่จะเคลื่อนไปทางใจเคลื่อนไปคิดบ้างเคลื่อนไปเพ่งบ้าง เคลื่อนไปแสวงหาอารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจบ้าง เนี่ยเราเห็นมันตายสายอยู่ข้างใน ก็ไม่ว่ามัน ให้รู้ทันเฉยๆถ้ารู้ทันแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาอีก นะ นั่งอยู่ในบ้านเห็นไหมมันก็มีร่างกายกับใจเป็นตัวกรรมฐานหลัก ร่างกายเราเกิด เจ็บขึ้นมานะยุงแอบมากัดเจ็บ จิตวิ่งไปที่ร่างกายแล้ว นะตรงจุดที่ยุงกัดรู้ทันว่าจิตวิ่งไปที่ร่างกายแล้ว เนี่ยฝึกอย่างนี้นั่งสมาธิอยู่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจิตสนใจวิ่งไปฟังเสียงละ รู้ทัน นะ เนี่ยคอยรู้ทันจิตที่มันวิ่งไปวิ่งมาทางทวารทั้งหกอะ แต่ตอนทำในรูปแบบอะมันเหลือไม่กี่ทวารหรอกนะอย่างเราหลับตาอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่วิ่งไปทางทวารตานะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เหลือแต่กายกับใจ เวลามีเสียงรบกวนนะถึงจะไปรับทางหูนะ ทางกายแค่นั่งแล้วแหมมันปวดมันเมื่อยอะไรเงี้ยเราเห็นจิตมันกังวลนะจิตมันพุ่งไปที่ความปวดความเมื่อย หรือนั่งอยู่แล้วมันร้อนนะทรมานรู้สึก ร่างกายอึดอัดอะไรนะ จิตมันไปกังวลที่ร่างกายนะก็รู้ทันมันนะ รู้ไปเรื่อยๆไม่ยากหรอกแต่ต้องอดทนฝึกแล้วฝึกอีกนะ จนจิตตั้งมั่น หลวงพ่อที่เรียนจากครูบาอาจารย์ได้เร็ว เพราะหลวงพ่อฝึกจิตจนตั้งมั่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว10 ขวบนะหลวงพ่อมีจิตที่ตั้งมั่นแล้ว แต่ว่าวิธีฝึกไม่ได้ฝึกอย่างที่บอกพวกเราวันนี้ วิธีฝึกที่หลวงพ่อทำมันมาอีกแบบหนึ่งคนยุคนี้ไม่ค่อยมีใครทำ ยุคนี้เป็นยุคสมาธิสั้นนะ งั้นก็ใช้วิธีที่หลวงพ่อบอกนี่แหละง่ายที่สุด ถ้าทำ อย่างที่หลวงพ่อทำนะโอ้ยากนะ อย่างหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแรกๆท่านพอลีท่านสอนนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองอะไรเงี้ย หลวงพ่อนับไปถึง9นับไปถึง10แล้วย้อนมา9 8 7อะไรอย่างที่ท่านสอนนะทำให้เป็นเราเด็กเล็กนะตอนนั้น7 ขวบเอง หลวงพ่อก็นับไปพุทโธ พุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งนับไปถึง100แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ในที่สุดพอจิตมันเริ่มสงบนะการนับเลขจะหายไปนะ เหลือแต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่สนใจการนับเลขละ พอสงบมากขึ้นนะคำบริกรรมพุทโธหายไป เห็นแต่ลมเคลื่อนที่นะ พอจิตสงบมากขึ้นนะลมมันระงับนะมันลงมาเหลือแผ่วๆนิดเดียวอยู่ที่ปลายจมูกนะ เสร็จแล้วไม่ได้เกิดแสงสว่างขึ้น แสงสว่างทีแรกก็เป็นแสงไม่ชัดเจนนะ เรามาฝึกเรื่อยๆแสงมันก็จะชัดขึ้น นะ แล้วก็ ต่อไปจิตเราชำนาญขึ้นนะ เรานึกให้แสงนี้ใหญ่ก็ได้นะ ให้สว่างกว้างขวางออกไปก็ได้ เนี่ย หรือจะย่อให้เล็กลงเหลือเท่าปลายเข็มก็ได้ เนี่ยยากนะ ตรงนี้ได้เรียกว่าได้อุปจารสมาธินะเป็นอุปจาระ แล้วเสร็จแล้ว จิต ก็รวมลงไปมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งเกิดขึ้น นะ ก็อาศัยแสงนั้นเป็นอารมณ์ มีวิตกคือการที่จิตตรึกอยู่กับดวงแสง มีวิจารคือการที่จิตมันเคล้าเคลียอยู่กับดวงแสงโดยเราไม่เจตนานะ มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งของจิตเกิดขึ้นจิต มีสมาธิ ต่อมาเห็นว่า จิต ไหลไปที่แสงเนี่ย จิตยังออกนอก นะจิตเคลื่อนไปที่แสงจิตยังออกนอก พอรู้ทันว่าจิตเคลื่อนไปที่แสงเป็นการออกนอกนะจิตก็ทวนกระแสกลับเข้ามาที่จิตนะ ตรงนี้แหละที่เกิดสภาวะของจิตผู้รู้ขึ้นเป็นเอโกที่ภาวะนะ ภาวะแห่งความเป็นหนึ่ง มีจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง อารมณ์นะเป็นแสนเป็นล้านเลย ผ่านมาผ่านไปเยอะแยะทั้งวันทั้งคืนแต่จิตเป็นหนึ่งคือเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดู นะ ฝึกยากนะ ฝึกยากแต่ว่ากำลังมันจะมาก พวกเรายากที่จะทำได้นะสำหรับคนยุคนี้ เพราะฉะนั้นทำอย่างที่หลวงพ่อบอกแหละไปทำในรูปแบบนะ แล้วก็อย่าไปบังคับจิตให้สงบนะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานไปเรื่อยๆแล้วต่อไป จิตมันก็สบายมันสงบตั้ง แล้วพอมันเคลื่อน เราก็รู้ พอรู้ปุ๊บนะไอ้ที่เคลื่อนดับนะมันก็กลับมาตั้งมั่นนะ ตั้งมั่นสะสมไปเรื่อยๆนะมันเกิดพลัง มีความตั้งมั่นขึ้นมา ออกจากสมาธิมาอยู่ในโลกธรรมดาเนี่ยความตั้งมั่นนี้ก็ยังอยู่ นะแต่อยู่ได้ชั่วคราวหรอกนะ อยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เก่งแล้ว เพราะฉะนั้นทุกวันต้องทำบ่อยๆทำเรื่อยๆมีเวลาเมื่อไหร่ก็มาฝึกรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาแล้วจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติ เนี่ยฝึกไป แล้วเราจะได้ของดีเราจะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอก เราจะเข้าใจพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะรักพระพุทธเจ้าที่สุดเลย เราจะรักธรรมะนะเราจะรักพระสงฆ์ รักครูบาอาจารย์ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ โฆษณาอีกหน่อย เนี่ยหลวงพ่อเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี ก่อนหน้านี้ก็ปีนี้แหละเป็นมาเกือบหมดแล้ว เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอก่อนนะ แล้วพอจวนหายแล้วไปเทศที่วัดบวรตอนกลางคืนแล้วมันก็กำเริบขึ้นมาป่วยทั้งครึ่งค่อนเดือน เวลาสอนก็ต้องฝืนออกมาสอนนะสงสารพวกเราตาแป๋วแป๋ว จากนั้นก็เป็นไข้หวัดเล็กๆนะ แล้วก็มาเป็นไข้อะไร RSV ไอ้นี่ถ้าลงปอดนี่ตายนะคนแก่ แต่หลวงพ่อปอดแข็งแรงมาเทศบ่อย เอ็กซ์ไซส์ นี่ ตอนนี้เป็นไข้หวัดสายพันธุ์บีไข้หวัดใหญ่ หมอเขาบอกว่าเหลือแต่โควิดอีกอันเดียว ที่ลาออกจากเจ้าวาดนะเหตุผลใหญ่ก็คือป่วยเรื่อยๆนะทำงานไม่ไหวแล้วป่วยตลอด พวกเรารีบๆภาวนาเข้า ตั้งอกตั้งใจภาวนานะ